แม่ครับกลับด้านนี้เลย อุ้ยร้อน
หนูก็วางเตารีดไว้ก่อนสิ วางเตารีดไว้ก่อน แล้วก็กลับผ้าฝึกไว้ลูกฝึกไว้อ่า จับอย่างงี้อ่า ฝึกไว้โอเค นั่นแหละลูกเก่งมาก อันนี้ตัวแรกของหนูใช่ไหมคะ ฝึกไว้ เอาเตารีดวางไว้ก่อน เตารีดวางไว้แล้วขยับเสื้อ
ฮะ
ขยับเสื้อมาตรงนี้ไงรีดตรงนี้ตรงนั้นด้านนั้นแบบนั้นเออ
แล้วก็วางเตารีดยัง
โอเคพับ พับไว้ อ่าพับสวยๆ นั่น อ่าโอเค อ่าตัวต่อไป โอเค นั่นแหละลูกฝึกไว้
แม่ทำไมมันทำไมมันจีมาหมดเลยอะ
แขนมันด้วยสรุปแขน ตรงสกรีนไม่ต้องรีดเยอะหรอกลูก เอาตรงแขนมันอะนี่แขนมันอยู่ตรงนี้
ตรงไหน ตรงสกรีนอะไรตรงไหน
นี่ไงสกรีนเสื้อเอาตรงแขนเยอะๆหนูต้องรีดฝึกต้องรีดแขนให้มัน วางวางเตารีดก่อน อ่า ดีมาก นี่ขยับแขนเสื้อรีด จับ โอเคกลับด้าน ค่อยๆฝึกไปลูก ดีมาก อ่าเก่งลูก อืมเริ่มเก่งแล้วนี่ แค่ตัวที่สองเอง นั่นแหละ วิธีพับผ้าอ่า เก่งมากตัวที่สาม
แม่มันต้องทำให้แล้วนะตัวที่สาม
อืม
เอาหน้าก่อนนะ
อ่าค่ะเอาไหนก็ได้ก่อน วันนี้ฝึกสามตัวพอนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เอาไว้วันหลังค่อยฝึกใหม่อีกลูกอ่ะรีดไป ยังไงหนูก็ต้องได้ทำอยู่แล้วลูก
ร้อนจีเลยเนาะ
เอาเอาเตารีดวางไว้ก่อนจับแขนเสื้อให้เรียบร้อยลูก
กลับด้านนะ